ท้แดครับ เป็นคีมได้ นี่คือเซ็ตค้อนอเนกประสงค์ที่มาพร้อมถุงแบบนี้ครับ แล้วก็มีที่ให้คล้องกับตัวของเข็มขัดด้วย นอกจากที่เขาจะเป็นค้อนป้องๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวของการงัดตะปูแล้ว มีมีดเก็บมาด้วยครับ แล้วก็มีจุดของการตัดเชือกมาด้วย และเขาก็มีตะไบแล้วก็ที่เปิดขวดมาด้วยครับ ซึ่งตะไบเนี่ยไม่ได้สักแต่จะให้มานะ คือให้มาดีเลยสองฝั่งแบบนี้เลยครับ และอย่างสุดท้ายรู้ไหมครับว่าอะไร งัดตัวนี้ออกมา แท้แดครับ เป็นคีมได้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ควรจะมีเพราะมันอเนกประสงค์ ถามว่าใครควรจะมีนะครับ ผมบอกเลยสายแคมปิ้งต้องมี ยังไงก็ได้ใช้ประโยชน์แน่ๆครับ ตัวของคีมตัดลวดได้ด้วยนะครับ มีด้านล่างตัวนี้คมๆ เก็บกลับง่ายๆครับ แค่ดันบีบเรียบร้อยครับ ได้ค้อนเหมือนเดิมละ เอาไว้ตอกสมอบกได้นะครับ ถ้าใครแคมปิ้งอ่ะ เอาละครับ ถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้นะ ผมบอกเลยครับว่ามันคุ้มจริงๆ วัสดุดีหนักกำลังใช้ได้เลยครับ ไม่ได้ก๊องแก๊งนะครับ เป็นสแตนเลสอย่างดี